สวัสดีครัับ
นี่คร บ
วันนี้พ่อวาจะพานาวาไปล่อปลาไหลนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้สักตัวไหม ลองดูครั้งแรก อุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้างนาวา หนึ่งก็คือที่ใส่
เออไปจับขี้ไก่เดียนอีกแล้ว
สองไส้เดือน <laughs> สามเบ็ดล่อปลาไหลนะครับ ตัวนี้ ดูว่าเบ็ดจะหมานไหม <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เนี่ยนะครับ นาวาเดินนำหน้าเขารู้ที่ว่าปลาไหลอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะหมานหรือไม่หมาน ตรงนี้เหรอ นี่แหละปลาไหลมันอยู่ตรงไหน
หาดูเอาเอง
หารูเอง โอ้พระเจ้า อ่ะเดี๋ยวเราไปหารูปลาไหลกันครับ นี่นะครับ มันใกล้กินนาวาอย่าไปใกล้ ครั้งแรกครั้งแรกเอาจริงด้วย ได้ไหมดูมันดึงไปดูมันดึงไป
เฮ้ยเพราะว่า
มันเอามันขึ้นมาแล้ว
เออ
เอาละครับท่านผู้ชม เอาละครับท่านผู้ชม
มันจะหมดแล้ว
อืม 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 เป็นยังไงบ้าง อุ้ยเนี่ย ครั้งแรกเลยนะครับเนี่ย เอาว่าจะกระดุกกระดิกลูก โอ้ย
นี่ได้กินยำปลาไหลแล้ว
เฮ้ย
เพราะว่าดึงหน่อยสิ
เดี๋ยวถ้ามันติดมันก็จะดึงลงไปข้างล่าง อันนี้มันน่าจะเล่น มันเล่นเบ็ดมันเล่นเบ็ด นี่อันนี้มันน่าจะเล่นเบ็ดไม่น่าจะติด
อืม อืมรอ
เดี๋ยวมันดูไปเรื่อยๆครับ
รอให้มันกินก่อน
อืม กูประสบการณ์ครั้งแรกตัวแรกเลยนะครับเนี่ย
ที่ได้มาแล้วปลาไหล
จะได้กินหรือเปล่านะครับจะได้หรือเปล่าครับ
อือหือ เฮ้ย
อ่า
เฮ้ย มันจะเล่นไปทำไมเนี่ย
อ่ะ ใช่ไหม หรือว่าไม่ใช่ปลาไหล หรือว่าจะเป็นปูหรือเปล่า
โอ้ย
นะวะถ่ายไว้
นี่ครับนะครับอืม
ถ่ายไว้แช่ไว้แช่ไว้
อืมนี่ครับ
เอาแล้วนะครับ เอาแล้วนะครับ
หนึ่งสองไปเล่นโบส
ปลาไหลจริงด้วย
ปลาไหล ดีใจแล้ว
ได้ตัวแรกเลยครับท่านผู้ชม
อ้าวถุงใส
นาวาถ่ายเร็ว
ว้าวปลาไหลครับปลาไหลครับ
เราได้แล้วนะครับตัวแรกเลยครับ
เราได้ชัยชนะแล้ว
อืม
ชัยชนะของเรา
อุ้ยนาวามันลงท้องเลย
เฮ้ย งั้นเราก็แกะเบ็ดออกไม่ได้ เอาไปอวดพ่อจ๋ากับแม่จ๋า
เดี๋ยว มันกินลงลึกเลยลูก
ไม่น่าละมัน
นี่มันกินลงลึกเลย
ลงท้องมาเลยเหรอ
อืม ไปมามาใหม่
ด้วยเอาไปให้พ่อจ๋าแกะออกก่อนแล้วค่อยมาใหม่
ใช่ มันกลืนลงท้องเลยอ่ะ
มันกลืนแล้วท้องมันก็ย่อยท้องมันก็ปักเลยเหรอ
รู้แล้วว่าดูดูยังไง เอาใหม่เอาใหม่
มันต้องมีไขว้บนด้วยใช่ไหม
ใช่ ไหนล่ะ ตัวนั้นไปไหน ไม้พ่อเอา ไม้ไปด้วยไป
โอ้ยเหนื่อย
ปิดหรือยังลูก